สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า TAROT Studio นะคะ วันนี้นะคะไอจะมาทำ random ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้เล่นสนุกได้ร่วมสนุกกัน ตอนนี้นะคะไอได้เช็ค อุปกรณ์ของไอนะคะ เกี่ยวกับปัญหาเพื่อนคนไหนที่อาจจะ ได้ยินเสียงไอไม่ค่อยชัดนะคะ ฟังไม่ค่อยถนัด แต่ว่าไอได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ไอไม่มีปัญหา แล้วก็ได้เปิด คลิปของไอเปิด YouTube ของไอเทียบเคียงกับ YouTube อื่นๆนะคะ ทั้งของไทยและของต่างประเทศ ปรับ volume ให้เท่ากัน ก็คือเสียงไออยู่ในมาตรฐานที่โอเคนะคะ ตอนนี้ไอปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ไอไม่มีปัญหา เสียงไอก็ไม่มีปัญหานะคะ รับรองได้ ทีเนี้ยกลับมา random นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเนาะ ก็ขอให้แบบฟังกันแบบมีความสุขนะคะ อยากให้อมยิ้มกันนะคะ ถ้าใช่ ถ้าตรงไอก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงลองไปดูคลิปอื่นดูนะ เอ่อ random ใน topic นี้นะคะ มีชื่อว่า ใครคิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ไอจะเริ่มเปิดไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีไพ่ Oracle มาร่วมด้วย ปิดท้ายด้วยไพ่ทาโร่ แต่เราจะมาดูกันว่ามีไพ่สำรับไหนบ้างนะคะ ไอจะเปิดเหมือนเดิมนะคะ ห้าใบ แล้วก็ถอดอีกหนึ่งใบใต้สำรับเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าใครที่ตอนนี้คิดถึงคุณมากที่สุด ขออนุญาตไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ The Hermit เดี๋ยวจะอธิบายทีเดียวนะ The Hangman ถอดใต้สำรับนะคะ ขอวางแยกไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าไอมีไพ่อีกประมาณห้าสำรับที่ไอจะเปิด ดังนั้น มันจะดูเยอะเกินไปนะคะ จะดูไม่สวย พลังงานของเขาอะคนคนนี้แน่นอนเลยว่าเขาแอบส่องแอบติดตามวิถีชีวิตของคุณ ส่องแล้วก็คิดคุณคิดพิจารณาชอบในความรักความสงบของคุณชอบในความเป็นคนที่มีความรู้แต่ไม่อวดของคุณนะคะ แล้วเขา เป็นคนที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นใคร ไอบอกไว้เลยนะว่าคนคนนี้คุณรู้ดีว่าเขาเป็นใคร คนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ให้เชื่อรางสังหรณ์ของตัวเอง รูปภาพที่มันเข้าไปแวบๆในหัวของคุณหรือเป็นเดจาวูให้คุณว่า เอ้ย คนนี้แน่เลย ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคนนี้แหละที่คิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาเป็นคนมีความรู้สูง อาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีกันก็ได้นะคะ หรือมีเอ่อเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เขามองคุณอยู่ห่างๆดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ ตอนนี้เอ่อเขาอาจจะกำลังพักผ่อนอยู่หรือไม่ก็กำลังพักรักษาตัวหรือพักฟื้นจากการผ่าตัดหรืออะไรบางอย่างที่น่าจะเกี่ยวกับผ่าตัดไม่น่าจะเป็นผ่าตัดใหญ่นะคะ ผ่าตัดเกี่ยวกับลำคอขึ้นไปนะ ผ่าตัดสายตา ผ่าตัดอะไรบางอย่าง หรือเกี่ยวกับผิวหนังเลเซอร์ผิวหนังอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่คือพลังงานของเขา เป็นคนมีจิตใจดี จิตใจอ่อนโยนนุ่มนวลพูดเพราะ บางทีก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยนะคะ ชอบร้องเพลง เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน แต่ก็เป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาอยากรู้อะไรแล้วเนี่ย คนคนนี้จะไม่ปล่อยให้ปัญหานั้นหรือคำถามนั้นได้ผ่านไปแบบไม่หาสาเหตุไม่แก้ปัญหาเขาเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาชอบหาความรู้ชอบเพิ่มเติมทักษะของตัวเองนะคะแล้วก็มีทักษะมีทักษะของความเป็นผู้นำในตัวเป็นเป็นผู้ที่เป็นที่ปรึกษาให้ผู้นำได้ด้วยนะคะเป็นประธานที่ปรึกษาเป็นประธานองค์กรที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายแต่ว่าชอบเก็บตัวชอบอยู่นิ่งๆมีแต่คนเข้าหาเขาคนคนนี้จะไม่ค่อยเข้าหาใครแต่จะมีแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ กำลังจะเป็นผู้นำแบบนี้นะคะเข้าหาเขาเข้าขอคำแนะนำกับเขาเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนคนนี้จะให้ คำแนะนำกับผู้ที่เป็นเอ่อเป็นลีดเป็นผู้นำอีก ในระดับหนึ่ง ให้มองว่าแบบนั้นนะคะตัวเขาน่าจะอยู่ในจุดที่อิ่มตัวแล้วของการเป็นผู้นำหรือการที่มีทักษะในการเป็น ซี อี โอ เป็นหัวหน้าเป็นอะไรบางอย่างเขาจึงรู้สึกว่าแยกตัวเองออกไปในที่ที่แห่งหนึ่งเป็นผู้ที่ให้เป็นเอ่อเป็นที่ปรึกษามากกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้บางคนนี่อาจจะเรียนสูงไปถึงปโทปเอกเลยก็เป็นไปได้นะคะคนคนนี้อย่างที่ไอบอกว่าเขาส่องเขาวิเคราะห์คุณเขาประเมินคุณเขาชอบใน ชอบในความนิ่งดูดีมีเสน่ห์ดูแบบเป็น ถ้าเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายที่ หล่ออ่ะแต่นิ่งคม เป็นถ้าเป็นผิวขาวก็สไตล์เกาหลีที่นิ่งๆซึนๆแต่ว่า มีความรู้เยอะแต่ไม่แสดงออก มีเสน่ห์พูดจาเพราะแต่ไม่ค่อยพูดมากกว่าไอมองว่าเขาก็เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเหมือนกันและคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเหมือนกันแต่ว่าความรู้เยอะทั้งคู่แล้วก็มีรางสังหรณ์ที่แม่นยำทั้งคู่ด้วยนะคะคุณจะมีรางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆจะรู้เลยว่าเขาคิดยังไงจะรู้สึกยังไงนะคะเขาก็จะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเอ่อแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างมีเอ่อ space ของตัวเองให้เกียรติกันเคารพกันคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าเคารพน่านับถือเชื่อใจได้มีสัจจะแม้ว่าบางทีเขาจะเหมือนคนที่มีความเป็นโรแมนติกแต่ความโรแมนติกนี้เขาไม่ได้มอบให้กับทุกคนเขามอบให้กับคนที่เข้าใจเขาเท่านั้นคนที่เข้าใจเขาในด้านของจิตวิญญาณนะคะคุณกับเขาสามารถเชื่อมต่อกันได้ในด้านของ อืมจักระที่สูงมากๆนะคะ ระดับจิตวิญญาณคุณกับเขาน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันมา มาก่อนนะคะ ทีนี้ขอดูนะคะว่าคนคนนี้มีลักษณะยังไงบ้าง ความคิดไอเดีย การพูดการจานิสัยใจคอ ไอจะอธิบายทีเดียวนะคะ ไอมองว่าคนคนนี้นะคะจะเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง บางคนนี่เป็น อยู่ในระดับผู้บริหาร แต่ว่าเขาจะเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง จะตัดสินใจตามสัญชาตญาณตัวเอง ใช่อยู่เวลาที่มีประชุมหรือ meeting กันหรืออะไรเงี้ย brainstorm ใช่ไหม เหมือนกับนำความรู้ความสามารถของทุกคนศักยภาพมาดิวกันมาดีเบตกันในห้องประชุม แต่ท้ายสุดแล้วสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาจะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง โดยเอาข้อมูลของทุกคนในห้องประชุมนี่แหละหรือในองค์กรหรือในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยมารวมกันก็จริง แต่เขาจะใช้เวลาพิจารณาของเขานะคะ แก้ปัญหาของเขาหรือไม่ก็ตัดสินใจเนี่ยเขาจะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะเขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเขาอยู่ หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ยึดถือในหลักพระพุทธศาสนาแล้วเขาจะมี wisdom Hermit กับ The Hangman เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับมนุษย์เท่าไม่จะบอกว่ามนุษย์คือไม่ไม่ค่อยยุ่งกับสังคมเท่าไหร่ ดังนั้นการที่เขามีสมาธิเนี่ยคือการ mindset ของเขาจะอยู่ในระดับสูง จะรู้สึกว่าตัดสินใจอะไรได้คำตอบได้อะไรมาจากเบื้องบน ดังนั้นเขามีเขารู้ว่าเขา มีคำตอบมาจากเบื้องบนนะคะ คนคนนี้แก้ปัญหาเก่งเป็นนักแก้ปัญหานะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่า คนไหนควรเคารพคนไหนควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วให้ค่ากับ คนที่จะอาจจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ให้ค่ากับคนไม่เท่ากันแบบนี้ก็ ไม่น่าจะผิด เพราะว่าเขาจะมองดูว่าคนบางคนถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ควรเคารพหรือไม่ควรให้ค่าเขาก็จะไม่ยุ่งด้วยเลย คนคนนี้จะนิ่งอยู่เฉยๆ ถ้าเกิดคนอื่นคนที่รู้สึกว่ามาทำให้ตัวเองด้อยค่าเขาก็จะไม่ไม่สนใจนะก็เหมือนในลักษณะเปรียบเทียบว่าพบคนพาลพาลพาไปหาผิด ดังนั้นเขาจะคบคนที่เป็นบัณฑิต ผู้ที่ให้ความรู้ความสามารถกับเขาได้ ผู้ที่มีความรู้สูงกว่าเขา ผู้ที่เป็นคนที่นอบน้อมบัณฑิตในที่นี้ไอไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นคนที่เรียนจบสูงเท่านั้นไม่ใช่นะคะ แต่เขาจะเคารพคนที่มีประสบการณ์เยอะผ่านอะไรมาเยอะอาจจะเคยทำผิดพลาดมา แต่รู้สึกว่าปรับปรุงตัวแก้ไขตัว แล้วก็มาให้คำแนะนำเขาอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์จริงจากหลายๆคนนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ไม่กลัวไม่กลัวที่จะออกเดินทางนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เขาได้ไปเผชิญหรือเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อไปรับหน้าที่หรือไปทำงานหรือไปรับผิดชอบอะไรบางอย่างเนี่ยเขาพร้อมเสมอเพราะว่าคนคนนี้ก็เป็นอย่างที่ไอบอกเขาเป็นนักเขาชอบจัดการปัญหาเขาชอบแก้ปัญหามี skill ของผู้นำมี skill ของเอ่อเป็นผู้จัดการนะคะมีเพราะว่า ประสบการณ์ของเขาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้หลายๆด้าน โดยที่เขาเชื่อเลยว่าสัญชาตญาณของเขาต้องนำทางไปทำในสิ่งที่ถูกที่ใช่แน่นอนนะคะ คนคนนี้จะชอบ บางคนนี่ บ้าตำรับตำราบ้างาน แต่ว่าเวลาที่เอามาใช้ในสังคมหรือว่าแก้ปัญหาในงานเนี่ยทำได้ดีด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนแบบนั้นเลย ทีนี้เรามาดูไพ่สำรับนี้ต่อ เขาเป็นคนประมาณไหนอีกคะ ขอไพ่ห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบ ไอมองว่าคนคนนี้มีครบรสชาติ มีทุกรสนะคะ เป็นคนประเภทต้มยำ ต้มยำกุ้ง เป็นคนประเภทที่เป็นส้มตำก็เป็นส้มตำที่มีครบรสเลย เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มมันอยู่ในนั้นเลย จะเป็นส้มตำทะเลหรืออะไรก็ได้ แต่มีความเป็น เมนูที่เป็นจานที่แบบขึ้นภัตตาคาร เป็นส้มตำที่อยู่ในระดับโรงแรมห้าดาว เป็นต้มยำที่อยู่ในระดับโรงแรมห้าดาว เพราะเขามีความบู๊ได้ลุยได้แล้วมีความเป็นความสูงส่งความสูงสง่าด้วยนะคะ ไม่ได้เกี่ยงว่าเขาจะต้องไปทำงานที่ไหนไปลงพื้นที่ที่ไหน จะเลอะจะเปื้อนจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เขายังสามารถที่จะ ลุยไปกับทุกคนได้ เขาสามารถที่จะทำให้สถานการณ์ที่มันแย่ๆกลับพลิกมาเป็นสถานการณ์ที่คือมี มีหนทางแก้ไขนะคะ กลับเข้ามาในเป็น สู่ความสงบได้แบบนี้เป็นคนที่มี power แต่จะใช้ power จะใช้พลังอำนาจในจังหวะในเวลาที่มันจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่เอาเหมือนกับไม่เอาอำนาจตัวเองนะไปใช้แบบพร่ำเพรื่อคนคนนี้เวลาจะพูดจาอะไรก็เหมือนกัน เขาจะไม่ใช่คนที่เขาเป็นคนอารมณ์ดีก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีน้ำเสียงที่เหมือนกับดุดันในช่วงเวลาที่มันจำเป็นเท่านั้น จะจะไม่ใช้เขาจะประหยัดคำพูดมากนะคะ คนคนนี้นอกจากว่าถ้าวันไหนที่อยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับบ้านหรือ clock out แล้วเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย เป็นคนที่ให้ความสุขกับ ครอบครัว ถ้าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับ ลูกน้องบริวาร จะไม่ถือตัว แต่บุคลิกเขาจะเป็นคนโดดเด่น เป็นคนที่โดดเด่นมาตั้งแต่เกิด เป็นคนที่ดูสูงส่งสูงสง่ามาตั้งแต่เกิดนะคะ เป็นคนที่ใส่อะไรก็ดูเหมือน สง่างามอะค่ะ ไม้แขวน ไม้แขวนดี ใส่อะไรก็สวย แต่ในขณะเดียวกันนะ เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ดูเหมือนบางทีถ้าเกิดว่าคนอื่นมองผิวเผินเนี่ยมองเห็นเขารู้สึกว่าเหมือนจะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแต่จริงๆไม่ใช่ ควรระวังคนคนนี้ดีๆ เพราะว่าเขาสัญชาตญาณนะคะ wolf หมาป่า จะมีสัญชาตญาณแล้วเขาชอบอยู่คนเดียวบางทีนะหลายครั้งเลยนะ ไม่ใช่บางทีขออภัยค่ะ หลายครั้งที่ชอบลุยเดี่ยว ความเป็นหมาป่าของเขาเนี่ยเขาจะชอบแบบ ลุยเดี่ยว ไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามีเชื่อว่ายังไงตัวเองมีอะไรที่ protect อยู่แล้ว มีอะไรที่คุ้มครองแล้วก็เชื่อว่าความดีความกล้า ความจริงเท่านั้นที่จะคืออยู่กับตัวเขา ในเมื่อเขามีสิ่งสิ่งนี้แล้วเขาไม่กลัวที่จะเผชิญกับอะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นผู้ปกป้องได้ดี เป็นผู้ปกป้องหลาย ๆ คนได้ด้วย ปกป้องครอบครัว ปกป้องเพื่อน ปกป้องเอ่อคนที่เขารักได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ คนคนนี้มีทั้งความอบอุ่น ความนุ่มนวล ความอ่อนโยน แล้วก็มีดูมีออร่า มีสง่า มีคือนกยูงอ่ะคุณแบบสวยไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบ <coughs> คือเป็นคนที่สวยสง่า มีความสามารถฉลาด ตั้งแต่ฉลาดทั้งคำพูดอารมณ์ อารมณ์ก็เป็นคนที่มี อี คิว มีทั้ง อี คิว ดี มีทั้ง ไอ คิว ที่แบบไม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญมากก็คือจะเป็นคนที่ประหยัดคำพูดมาก The Hermit นะคะไม่ไม่ไม่ใช่คนที่จะไปพูดอะไรที่แบบ ยังไงล่ะ ไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง แม้แต่ขนาดว่าจะพูดเนี่ยยังยังรู้เลยว่าคำพูดแบบนี้ใช้กับผู้ใหญ่คำพูดแบบนี้ใช้กับเด็กคำพูดแบบนี้ใช้กับเพื่อนนะคะ เป็นคนแบบนั้นเลยนะคะ อ่ะมาดูอีกไพ่สำรับนี้นะว่าคนที่คิดถึงคุณเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอีก ขอห้าใบนะคะ และใต้สำรับอีกหนึ่งใบ เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณคะคุณคนนี้ ขออีกสองใบและใต้สำรับนะ คนคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณคะ คนคนนี้นะคะ คือถ้าไพ่ใบนี้ไม่ออกมาไอจะมองว่าเป็นคนในครอบครัวคุณนะคะ แต่แถวเดียวกันออกมาเนี่ยไพ่ใต้สำรับนี่บอกว่า คนคนนี้กับคุณมีแรงดึงดูดเข้าหากัน อย่างที่ The High Priestess ออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ มีแรงดึงดูดเชื่อมต่อกันแบบที่ไม่ต้องพูดคุย รู้สึกสบายใจสบายตัวเมื่ออยู่ใกล้กัน รู้สึกเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่ใกล้กัน คุณถามตัวเองดูว่าใครกันนะที่เวลาที่คุณอยู่ใกล้แล้วคุณรักตัวเองมากที่สุด คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไม่ต้องเกรงไม่ต้องประหม่ามากที่สุด รู้สึกว่ายิ้มได้ รู้สึกว่าผ่อนคลายมากที่สุด คนคนนั้นเลย เขาเห็นคุณเปรียบเสมือนคนหนึ่งในครอบครัวของเขา อืม เขาอยากให้คุณเหมือนกับถ้าเกิดเขาเคยมีอดีตมาเนี่ยเวลาที่เขาพบคุณแล้วอ่ะเขารู้สึกปล่อยวางอดีตได้สมมติว่าเขาเคยเจ็บปวดอกหักมากับคนรักเก่าของเขาหรือมีอดีตมาเวลาที่คนคนนี้อยู่ใกล้คุณอ่ะเหมือนพลังงานบางอย่างในตัวคุณทำให้เขารู้สึกว่าเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณกับเขาอาจจะชอบบรรยากาศ ที่เกี่ยวกับทะเลชอบแม่น้ำหรือได้เคยพบกันในสถานที่ที่เป็นทะเลหรือแม่น้ำมาก่อนหรือมีนิสัยคล้ายๆกันที่ชอบทะเลชอบพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่ทะเลเหมือนกัน เขาแอบหวังว่าอยากได้คุณเป็น อยากศึกษาดูใจคุณเหมือนกับอยากเริ่มเริ่มต้นค่อยๆดูกันไป เหมือนกับอยาก อืมอยากใช้ชีวิตกับคุณแต่ว่ายังไม่กล้าในตอนนี้แต่ว่าอยากเริ่มต้นอ่ะอืม แต่ตอนนี้เขามีความรู้สึกสนุกกับคุณนะมีความสุขมีความสนุกกับคุณเมื่อได้เจอกันในทุกๆครั้งเขารู้สึกรักตัวเองเวลาที่อยู่ใกล้คุณเขารู้สึกลืมอดีตที่เจ็บปวดเวลาที่อยู่ใกล้คุณคนคนนี้นะคะ ทีนี้อาจจะถามสำหรับนี้นะว่าคนคนนี้เขาชอบอะไรในตัวคุณหรอ คนที่เขาคิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้ เขาชอบอะไรในตัวคุณหรอ ขอห้าใบนะคะ ใต้สำรับเปิดออกมา เขาชอบความเป็นธรรมชาติในตัวคุณมากๆ คุณมีพลังงานของการโอบกอดคุณมีพลังงานของการฮีลลิ่ง เวลาที่ใครมีปัญหาเวลาที่เขาแก้ไขปัญหาหรือใครๆแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ คุณมีพลังงานที่อยู่ด้วยแล้วผ่อนคลายแล้วร่มเย็นคุณมีพลังงานตรงนั้นมีพลังงานของความสงบเขาชอบพลังงานความสงบของคุณเขาชอบพลังงานที่มีจิตใจที่มีเมตตาเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่เอาเปรียบใครแล้วก็เป็นคนที่ให้อภัยคนเก่งแล้วก็ไม่หยุมหยิมไม่จุกจิกจู้จี้ของคุณไม่ คือคุณเป็นคนที่มองข้ามปัญหาเล็กๆอะค่ะไม่ทำปัญหาเล็กๆให้เป็นปัญหาใหญ่แต่กลับเป็นคนที่มีพลังงานดีๆให้กับนักแก้ปัญหาอย่างเขาที่บางทีเขาไม่สามารถแก้ปัญหาได้เวลาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกรักตัวเองรู้สึกผ่อนคลายแล้วเขารู้สึกว่าเขาเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาเป็นพลังงานยิ่งใหญ่จากคุณมากๆเลย คุณมีพลังงานความเป็น ผู้รักสงบธรรมชาติแล้วก็พลังงานที่แบบเคลียร์พื้นที่ให้เขาอะเคลียร์พลังงานที่ร้ายๆของเขาออกไปคุณมีพลังงานพิเศษบางอย่างนี่คือสิ่งที่เขาแบบ ชื่นชอบมากๆในตัวคุณนะคะ ทีนี้ไอจะมาถามสำหรับนี้นะว่าบอกหน่อยบอกอีกหน่อยซิว่าคนคนนี้มีลักษณะนิสัยใจคอยังไง เกี่ยวข้องอะไรกันกับคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นการอ่านพลังงานไพ่โดยรวมเนาะเป็นแรนดอมด้วยนะคะ เข้ามาดูตอนไหนก็ได้ ขอให้มีความสุขในการรับฟัง ถ้าไม่ใช่ ถ้ามันเป็น negative ก็ ลองไปดูคลิปอื่นนะคะ อย่าใส่ใจ อย่ารับไป ขอห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบนะคะ ว่าลักษณะของเขาคนนี้มีลักษณะโดดเด่นยังไงอีกบ้างอู้อู้ ออกมาแล้วนะคะ เป็นนักแก้ปัญหานะคะหนึ่งดาบ เดี๋ยวไอจะเปิดทีเดียว เด่นๆของเขาเลยคือชอบความจริง พูดจริงทำจริง แล้วก็ชอบคนจริง ชอบคนใจนักเลง แต่ไม่ชอบคนอันธพาลเขาชอบคนนักเลงที่พูดจริงทำจริง ใจถึงพึ่งได้อย่างเงี้ย ใจถึงพึ่งได้นะคะ ชอบแบบนั้น แต่ชอบคนนิ่งๆ ไม่ชอบคนพูดเยอะ ตรงๆเลยเขาชอบคนซื่อสัตย์ มีพลังงานห้าเหรียญ เดี๋ยวจะขยายให้ว่าห้าเหรียญคืออะไรนะคะ พลังงานหนึ่งไม้ โอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งถ้วย สี่ถ้วย เดี๋ยวจะขยายให้ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่สำหรับนี้ในการขยาย ไอจะถามว่าอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งดาบ อะไรในตัวของคุณที่ทำให้เขา มีความรู้สึกเป็นหนึ่งดาบ ความมีสัญชาตญาณ มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีลางสัมผัสของคุณ <coughs> ขยายความเป็น The Magician นะคะ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาได้ห้าเหรียญ ควีนดาบ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาได้ หนึ่งไม้ คิงเหรียญ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาได้หนึ่งถ้วย Tower ขอขยาย Tower อีกหนึ่งใบ The Chariot อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาได้สี่ถ้วยและควีนไม้คะ The Moon ขยาย The Moon ค่ะ ไพ่กระโดดออกมานะคะ แปดเหรียญ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาได้เก้าถ้วย โอเค คิงไม้ ใต้สำรับของใต้สำรับเลย คือเขาเห็นคุณมีค่ามากหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวไอจะปรับให้ โอเค ไอจะอธิบายแบบนี้นะ หนึ่ง หนึ่งดาบ เขาเป็นคนที่ชอบความซื่อสัตย์ เขารู้เลยนะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบใบนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นหวัด หนึ่งดาบใบนี้ คือเขา อย่างที่ไอบอกว่า ลางสังหรณ์เขาแม่นยำมาก ดังนั้นน่ะ ความเป็น the The Death แล้วก็ The Magician ของคุณ อย่างที่ไพ่แถวแรกบอกเลยนะคะ ว่าคุณน่ะสองคนน่ะสามารถเชื่อมต่อกันได้ โกหกกันไม่ได้นะคะ ถ้าคุณโกหกเขาเขาก็จับได้ ถ้าเขาโกหกคุณคุณก็จับได้อะเพราะว่าคนเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ทั้งคู่ แล้วรู้ว่าจับคนเอ่อจับมีพลังงานบางอย่างที่รู้เลยว่าเนี่ยโกหกนะ เอาจริงๆ เอาตรงๆ พูดตรงๆมาเลยดีกว่า อย่างเงี้ย บางทีไม่ต้องพูดเลย คุณคุณสองคนไม่สามารถโกหกกันได้นะคะ ทีนี้ความเป็นห้าเหรียญของเขาอ่ะทำไมเขาถึงเป็นห้าเหรียญเวลาที่บางทีความรู้สึกเขาเป็นห้าเหรียญเพราะว่าคุณคุณอาจจะยังไม่มีความละมุนนะคะ อืม เขาเขาเขาอยากน่าจะเห็นความอ่อนแอของคุณบ้าง ความละมุนของเขาของคุณบ้าง คุณเขาเขาชอบนะเขาชอบบุคลิกที่เป็นคนที่มนุษย์ที่ใจนักเลงของคุณน่ะควินดาบสำหรับนี้นักเลงไหมล่ะนักเลงมากเลยฉะเลยนะคะ อะไรไม่ถูกอะไรไม่ถูกไม่ควรเนี่ยฉะเลยนะคะ แต่ว่าฉะแบบไม่ได้ฉะแบบอารมณ์นะ จะเป็นคนที่ฉะแบบใช้เหตุผลมากกว่า แล้วก็ถูกด้วยนะคะ เวลาพูดออกมาแต่ละคำของคุณนะถูกด้วยนะคะ บางทีบางทีการที่โกหกความรู้สึกไม่ได้มันก็ทำให้เขาแซดเหมือนกันนะ เศร้าแซดนะ ก็คืออยาก อะไรคุณก็รู้ไปหมดอ่ะ คุณรู้ทางเขาไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็เขาคนนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณก็คือเขา มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา นะ ความ เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นนัก การเงินก็ได้นะคะ รู้สึกว่าคุณเก่งมาก ทำไมเป็นผู้บริหารได้ด้วย ผู้บริหารเกี่ยวกับ คุณน่าจะเป็นผู้บริหารเกี่ยวกับด้านการเงิน การธนาคารอะไรแบบนี้ ซึ่งเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณเก่งมากเลยอ่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายในทุกวันนี้ที่แบบอายุยังไม่เยอะ แต่สามารถเป็นอะไรตำแหน่งที่แบบใหญ่ๆได้ในตอนนี้ไม่ธรรมดา ซึ่งเขาก็ตำแหน่งไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วคุณก็เป็นคนที่ฉลาดในการจัดการด้วยนะคะ เขาชอบนะ เขาชอบในความเป็น ใจนักเลงอะค่ะ ใจร้อนบางทีเนี่ยทำไมเขาถึงชอบความใจร้อนของคุณ ก็คือมันมันมีเสน่ห์แบบขอขออภัยนะคะ ที่ใช้คำว่ามันคือดูมีเสน่ห์อะความที่เป็นคนกล้าของคุณน่ะกล้าตัดสินใจ กล้าจัดการ คุณมีพลังงานของความเด็ดเดี่ยว ดูนิ่งๆ อย่างที่อย่างที่ไอบอกว่าพลังงานของคุณน่ะดูเหมือนนิ่งๆ แต่อมความรู้ไว้เยอะไงคะ เวลาปล่อยออกมาทีเนี่ยเหมือนลาวาเหมือนกับระเบิดภูเขาไฟเลยจัดการได้เก่งด้วย แล้วก็ทำได้ถูกต้องด้วยเหมือนกับ take over หรือจัดการสถานการณ์ได้เอาอยู่ใช้คำว่าเอาอยู่ แบบด้วยความสามารถนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มีทักษะของการจัดการได้แบบอยู่มือเอาอยู่หมัดแบบนี้นะคะ เนี่ยทำให้เขารักมากเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยสี่ถ้วยเนี่ยออกมาขยายได้ควีนไม้เขาชอบกัน เป็นคนที่มีมีเสน่ห์มีความสวย อาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่จิตใจงดงาม แล้วก็มีความร่าเริงอยู่ในตัว มีความสนุกสดชื่น เป็น team player อะค่ะ อยู่ใครก็อยากทำงานด้วย ใครก็อยากอยู่ใกล้ มันก็ทำให้เขาคือจะหึงออกหน้าก็ทำไม่ได้ จะหวงก็ยังทำไม่ได้ ก็เลยเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้คุณ แล้วเขาก็ชอบงานของคุณด้วยนะ เวลาคุณหยิบจับอะไรอะเหมือนกับ professional เลยนะคะ เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมาก หาข้อผิดพลาด หาข้อตำหนิได้ยากมากๆเลยอะค่ะ เป็นคนที่มีฝีมือคือระดับบางคนนี่ระดับประเทศระดับโลกเลยนะคะ บางคนที่เขียนลายมือเนี่ยสวยมากเลยนะคะ อืม เป็นคนที่มีความชำนาญมากๆ บางคนนี่ด้านศิลปะวาดรูปสวยเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคิงไม้ออกมา ก็มีความสุขที่เวลาที่เห็นคุณแบบจัดการในเรื่องของการงาน แล้วก็บุคลิกท่าทางของคุณคือแหมมันใช่ มันใช่ไปหมดบุคลิกหน้าตาอะไรเงี้ย เนี่ยคือคนที่คิดถึงคุณมากๆในตอนนี้เลย เขาคนเนี้ย พอจะนึกออกหรือเปล่าคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงไออ่านไพ่อ่านพลังงานมา ขอให้คุณมีความสุขนะ แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะ การทำงานเริ่มไปเรียนไปทำงาน พรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกอย่าง ราบรื่นนะ สำหรับการอ่านพลังงานไพ่ของไอนะคะ แบบแรนดอมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณพ้นจากสิ่งอันตรายต่างๆนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ ก้าวเดินไป ขอให้มีความสุขในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นความสุขเล็กน้อยๆก็แล้วแต่ พบแต่คนดีๆ พบกับกัลยาณมิตรนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่ปรารถนาไว้เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ